ไปสิซิมตอนไก่ก่อน ตอนไหนล่ะมันติตอนใหญ่แต่เห็นอธิพรพูดพูดพูดน้อง ตอนไหนเนาะจะโศกไล่โอ้โศกดี <laughs> เออ อุ้ยมีตอนใหญ่ นี่ละพี่น้องครับตอนใหญ่นี่ละ เอา หน้าอกบ่มักนี่ละข่อยก็ได้ พูดอ่ะโอ้ยพี่น้องครับ แซ่บอย่างแหงเลยแท้นี่พี่น้องครับ โอ้มีตอนใหญ่เอา กิน อ่า มะเขือยาวก่อน <coughs> เผ็ดไอ้ที่ <coughs> โอ้โห อ่า <coughs> โอ้ย น้ำ <coughs> น้ำจักหน่อยโอ้ยเผ็ดแสบคอ อือหือ โอ้สุดยอดพี่น้องครับ คุณกำลังสุกกำลังสุกโอ้ยเสียดคอเลยเผ็ด <coughs> คุณอะไรพี่น้อง เบิ่งได้ดิพี่น้องเบิ่งน้ำ โอ้โห เบิ่งตอนไก่ข่อย อันนี้ก็ตอนน้อยสุดเลยนี่ ตอนน้อยสุด พริกโดดพี่น้องครับ นี่ กินในเบื้องพร้อมเลยนี่ อือหือ อือหือ นี่ละเพิ่นว่า <coughs> แซ่บหรืออร่อยจนไม่อยากวางช้อน ลูกเคยพ่อเฒ่า ที่ขาอันตายก็เพราะว่านี่ละเป็นเฮ็ดหน้านี่ละ ส่วนมีอันเดียวเลยละกับเขามันแซ่บ <laughs> อือหือ ลูกสาวก็อยากกินปะเนี่ย อยากก็ลูก อือหือ อือหือ สุดยอด อืม อือหือ เจอแล้วครับพี่น้องครับ แกงคั่วไก่ ไก่ฝรั่งไก่บ้านว่าไม่ไก่บ้านไก่พันธุ์ อ่า ใส่ มะเขือยาว สูตรบ้านๆอธิพร ขอบคุณนะครับ ผู้ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณผู้มาชมคลิปขอบคุณผู้อุปถัมภ์รายการผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปจนจบทุกตอนนะครับ คลิปนี้มีสำนีคลิปหน้าเดี๋ยวพบพ้อกันใหม่เบิ่งอาจสิพ่อสิว่าเฮ็ดหยังไงพี่น้องพอไปกินกันโอเพชรอืมคลิปนี้มีสำนีคลิปหน้า พ้อกันอีกเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีครับ